สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆที่สามารถสอบผ่านรอบแรกนะของระบบ เอ็ม วิท คอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะพาน้องๆนำมาสู่นะครับสิ่งน่าสนใจสำหรับผู้ที่จะสมัครนะครับในรอบที่ สอง ของ KOSEN สจลของเรา ครับสำหรับคำถามที่หนึ่งนะครับจะพาน้องๆนะครับเข้าใจนะครับกระบวนการเรียนการสอนว่ามีบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นยังไง แต่ละหมวดสาขาวิชานะครับมีเอกลักษณ์ในการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้าง ไปชมกัน
ที่ KOSEN ของเรานะครับก็จะมีการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวิศวกรรมศาสตร์นะครับโดยในช่วง สอง ปีแรกเนี่ยก็จะมีการเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐาน ซึ่งเป็นเนื้อหาของมปลายโดยทั่วไป หลังจากนั้นในปีที่ สาม และปีที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับสูงสำหรับความสามารถทางด้านวิศวะโดยเฉพาะเลย นอกจากว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยเน้นทางด้านเลคเชอร์แล้วเนี่ยก็ยังมีการให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมกลุ่มได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะเติบโตเป็นวิศวกรที่ดี นะครับ
ค่ะก็สำหรับบรรยากาศในห้องเรียนการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์ที่นี่นะคะทางเราเนี่ยค่ะเราก็จะเน้นให้เด็กๆนักศึกษานะคะได้มีโอกาสแสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่คือในห้องเรียนเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นการแบบบรรยายจากอาจารย์เพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราก็จะมีการถามตอบเป็นแบบ interactive lecture นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยในทุกๆคาบเราก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนแบบผลัดกันมาทำโจทย์หน้ากระดานนะคะแต่ว่าเราจะไม่ได้โฟกัสความผิดความถูกเราคืออยากให้ทำออกมาได้เต็มที่แล้วก็ในทางอาจารย์หรือว่าทางเพื่อนๆเนี่ยก็จะช่วยกันเองนะคะก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนแสดงออกได้เต็มที่โดยไม่มีการตัดสินผิดถูกเลยค่ะ
Okay, so our chemistry class is a very flexible, not like one-way teaching style. We are always taking two-way or most, more, more way teaching. For example, we ask to the student, and of course, student need to think, need to discuss, and need to make their idea before they try to make their responses. So it takes time, it takes certain minutes, but that is a KOSEN class we recognize. So we teacher, let's try to encourage all of the students to actively join to the class, talk a lot, enjoy a lot. That is our kind of class format.
เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับคอนเทนต์ที่ผ่านมาสำหรับคำถามที่สองนะครับเมื่อกี้รู้ไปแล้วว่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากรู้แล้วว่าแตกต่างจากการเรียนการสอนแบบมปลายเป็นยังไงบ้าง อะไรบ้างที่ทำให้พวกเรานะครับรู้สึกว่าการเรียนที่ KOSEN มันแตกต่างไปรับชมกันได้เลยครับ
ที่สถาบันของเรานะครับจะมีการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับโดยผสมผสานเนื้อหาของคณิตศาสตร์ม.ปลายเข้ากับคณิตศาสตร์ของระดับมหาลัยเพื่อนะครับเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาของเราเนี่ยสามารถใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในการประยุกต์ใช้ในวิชาวิศวกรรมได้นอกจากนี้แล้วนะครับเนื่องจากการที่เราผสมผสานเนื้อหาม.ปลายเข้ากับเนื้อหาของปริญญาตรีเข้าด้วยกันเนี่ยทำให้นักศึกษาประหยัดเวลานะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเตรียมตัวเพื่อเข้าสอบมหาลัยเหมือนที่อื่นๆนะครับ
ค่ะก็สำหรับการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับวิชาฟิสิกส์ที่เรียนในโรงเรียนมัธยมปลายทั่วไปเนี่ยก็โรงเรียนมัธยมปลายที่อื่นนะคะ ก็จะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นฟิสิกส์สำหรับวิชาชีพไหนเป็นพิเศษ เพราะว่านักเรียนในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีหลากหลายความสนใจกัน แต่ว่าสำหรับที่นี่นะคะก็คือนักเรียนทุกคน ชัดเจนว่าจะเป็นวิศวกร เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนฟิสิกส์ที่เนี่ยเราก็จะเน้นเป็นฟิสิกส์ที่วิศวกรจะได้นำไปใช้ แล้วก็ จะมีการเสริมการประยุกต์ใช้ที่เข้มข้นมากๆค่ะ โดยส่วนตัวตอนที่เรียนม.ปลายหรือเรียนมหาลัยอาจจะยังไม่เคยเห็นการประยุกต์พวกนี้ แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นการประยุกต์ที่เอามาให้นักเรียนได้รู้จักตั้งแต่ที่นี่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ที่เนี่ยค่ะมีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบมากๆค่ะ ก็จะมีตัวชุด demonstration ชุดสาธิตที่เป็นชุดสาธิตของอาจารย์ญี่ปุ่นนะคะ ที่นำมาให้พวกเราได้ใช้ ก็หลาย ๆ ชุดเนี่ยเป็นสื่อการสอนที่ดีมากๆ แล้วก็คิดว่าจากประสบการณ์ที่เคยเรียนม.ปลายหรือแม้แต่มหาลัยเนี่ยบางชุดสาธิตเราก็ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าที่เนี่ยดีมากๆค่ะ นอกจากนี้ในห้องเรียนก็จะไม่ได้มีอาจารย์ผู้สอนเพียงแค่ท่านเดียว ก็จะมีทั้งเป็น main teacher ที่เป็นผู้สอนหลัก แล้วก็ในห้องก็จะมี co-teacher ที่จะคอยช่วยเหลือนักเรียนจะจะอยู่หลังห้องหรือว่าจะเดินดูรอบๆห้องเพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทั่วถึงค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะมีการเสริมภาษาญี่ปุ่นเข้าไปเล็กๆน้อยๆที่เป็นคำศัพท์เทคนิคค่ะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยนักศึกษามีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อในประเทศญี่ปุ่น หรือว่าทำงานร่วมกับบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ
So uniqueness, the most uniqueness of our KOSEN K M I T L is not only just, you know, knowledge memorize, not only just obtain knowledge information. You know, knowledge can be, should be applied to other things. Before that, we, including teacher of course, student need to understand what the knowledge means. After that, student and we adult can use this basic knowledge for applications, for other areas, for the future. That is the most unique point that we KOSEN K M I T L has, I think.
สำหรับคำถามที่สามนะครับก็จะเป็นนะครับความคาดหวังนะครับในมุมมองของคณาจารย์นะครับว่าน้องๆที่สำเร็จการศึกษา ห้า ปีแล้วเนี่ยนะครับจะมีความรู้ความสามารถในมุมมองของคณาจารย์เหล่านี้เป็นยังไงบ้างรับชมกันได้เลยครับ
ค่ะก็หลังจากที่น้องๆเรียนจบจาก KOSEN ที่นี่นะคะ ห้า ปี ทางอาจารย์ฟิสิกส์นะคะ ก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ใช้ความรู้ในวิชาฟิสิกส์นะคะในการประยุกต์ใช้ในการทำงานทางด้านวิศวกรรม ไม่ว่าจะเป็นทางการทำโรงงานหรือว่าการทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมในอนาคตนะคะ
หลังจาก ห้า ปีนะครับทางสาขาวิชาคณิตศาสตร์ก็คาดหวังว่านักศึกษาสามารถใช้นะครับความรู้ทางคณิตศาสตร์นะครับที่ได้รับเนี่ยในการประยุกต์ใช้เข้ากับปัญหานะครับหรือโจทย์ทางวิศวะในโลกปัจจุบันได้นะครับนอกจากความสามารถที่เราต้องการจากหลักสูตรแล้วเนี่ยเรายังต้องการให้นักศึกษาสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่จะเติบโตไปเป็นวิศวกรที่ดีนะครับ
My expectation is to make impact uh, not only Thai society but also all over the world, uh, in particular the in field of uh, industrial.
มาแล้วครับคำถามที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอครับ ว่าแต่ละหมวดวิชานะครับจะมีเนื้อหานะครับในการที่จะนำไปออกข้อสอบสำหรับการสอบรอบที่สองยังไงบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ
ข้อสอบเข้านะครับของสถาบันเราปีนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากปีก่อนๆนิดนึงนะครับนอกจากจะวัดความสามารถพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์แล้วนะครับเรายังต้องการให้นักศึกษาสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ที่ได้เรียนรู้มานะครับนักศึกษาต้องสามารถจินตนาการนำเอาความรู้เหล่านั้นมาใช้กับโจทย์ปัญหาที่เราจะเจอในปีนี้กันนะครับ
ค่ะก็สำหรับแนวข้อสอบเข้าของวิชาฟิสิกส์นะคะ เนื้อหาแทบทั้งหมดก็จะเป็นการอ้างอิงมาจากหนังสือสสวทมต้นทั้งหมดเลยค่ะ เนื้อหาเนี่ยจะไม่ได้เกินหลักสูตร เนื้อหามปลายเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดน้องๆเตรียมตัวเนี่ยก็อยากให้อ่านทบทวนความรู้ที่โรงเรียนสอนหรือว่าตามหลักสูตรสสวทให้ดีๆนะคะ แล้วก็ตัวโจทย์เนี่ยค่ะเราจะไม่ได้เน้นโจทย์ที่เป็นการท่องจำนะถ้าน้องๆทำโจทย์จำสูตรมาแทนค่าจบเนี่ยจะมีน้อยมากๆนะคะ เราอยากเห็นความสามารถในการประยุกต์ใช้คิดต่อเพิ่มไปอีก step สอง step นะคะของน้องๆในการทำโจทย์ค่ะ
For examination, you should be nervous, but don't worry. You know, so far what you have learned, you try to reflect what you have learned, and preferably you try to understand what you have learned, not like just memorize, you know, copy and paste. Try to understand what is this, what is this, what is the topic, okay? Don't do too much, just focus on what you have learned and try to understand. That is my message.
คอนเทนต์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างฮะ สำหรับนะครับทาง Engineering คอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสอบนะ แต่พวกเรานะครับจะมาเจอกันในรอบที่ สาม นั่นเองคืออะไรครับ สอบสัมภาษณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางคณาจารย์ในแต่ละหลักสูตรทั้ง สาม ท่านนะตัวแทนของวิศวกรรม Mechatronics คอมพิวเตอร์แล้วก็ไฟฟ้านะครับมานำเสนอนะครับข้อมูลสำหรับการเตรียมความพร้อมในรอบของ Interview ให้พวกเรารับทราบทีเดียวเลย จะมีคอนเทนต์อะไรบ้างจากมุมมองของเหล่าอาจารย์ทั้ง สาม ท่านนี้ไปชมกันได้เลยครับ
Uh, for the examination, we expected your show your motivation and your passion. Please show your dream in the future. This is uh, our focus. And also, if possible, in this KOSEN, all of the lecture are using English. That's why please show your English skill. Trying to express your opinion using the English is better.
การสัมภาษณ์นะครับเราจะถามถึงแรงจูงใจความสนใจทางด้านเกี่ยวกับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็มีทัศนคติเกี่ยวกับการเป็นวิศวกร ครับผม
So we would like to focus on the, uh, the applicants that interesting about the engineering uh, focus. For example, uh, one kind of the electrical field. So, uh, for example, power grid line system. In particular, uh, nowadays we are focusing on the uh, green energy. So if you can interesting about uh, and can explain about the such topic, so we, we welcome. And then please share uh, the, uh, about the focus on the uh, uh, electrical field or other related uh, research field.
เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นมุมมองนะครับที่ทางคณาจารย์นะคณะทั้งคณาจารย์อาจารย์ญี่ปุ่น แล้วก็อาจารย์คนไทยนะครับ มานำเสนอนะครับ ว่าน้องๆนะครับจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อม หรืออ่าค้นหาตัวเองยังไงบ้างถูกไหมนะครับ มาทีนี้ครับก็จะมาเจอนะครับในมุมมองของทางนักเรียนบ้างนะครับ ก็จะเริ่มด้วยนะครับน้องๆตัวแทนนะครับของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ที่จะมาแชร์นะครับประสบการณ์ว่าในการเรียนมีบรรยากาศการเรียนรู้เป็นยังไงบ้าง เรียนยากไหม นะครับ หรือว่าการการร่ำเรียนเนี่ยหลักสูตรแต่ละหลักสูตรหรืออาภาษาที่ใช้ในการร่ำเรียนเป็นยังไงบ้าง สไตล์การเรียนของที่ KOSEN สจลเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ
ในห้องอ่ะมันจะไม่มีบรรยากาศที่แบบเป็นเครียดขนาดนั้นเครียดจ๋าๆเลย มันจะเป็นบรรยากาศที่ว่าอาจารย์เขาแบบสอนสอนไปเรื่อยๆสักพักเขาจะมาหันมาถามหรือแบบสอนไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะแบบปล่อยมุกทีนึงโอเคแล้วก็จะแบบขำไปกับมุกเขา feel feel นั้น แล้วก็แบบคือบรรยากาศโดยรวมอะถือว่าดีเลยนะ แล้วก็สไตล์การสอนของอาจารย์ที่เนี่ยเขาจะไม่เหมือน high school ทั่วๆไปคือเขาจะแบบ interact กับเด็กมากกว่า แต่ถ้าเป็นที่ high school อะเขาจะแบบสอนสอนอย่างเดียว สอนแล้วเขาแบบพอสอนเสร็จเขาก็จบไปเลยสั่งงานไปเลย แต่ทีเนี้ยเขาจะแบบโอเคเด็กเข้าใจไหมเข้าใจมากแค่ไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อพวก lab อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันต้องใช้อุปกรณ์หรือว่าเอ่อ technical term ต่างๆคำศัพท์ที่ยากๆ อาจารย์ก็จะแบบมาอธิบายรายตัวว่าแบบอันนี้ใช้ยังไงหรือแบบคำศัพท์อันเนี้ยแปลว่าอะไร ใช่ค่ะ
เอ่ออย่างแรกเลยผมก็รู้สึกว่าที่โรงเรียนมปลายอะครับเขาก็เรียนวิชาหลักเนาะตามปกติเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความต่างกับมต้นเท่าไหร่อืมแต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องการสอบเข้ามหาลัย ซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า uniqueness ของ KOSEN เนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเครียดเกี่ยวกับเรื่องการสอบเข้ามหาลัยแล้วเพราะเรามาทาง diploma program ถูกไหมห้าปี มันก็เรียกว่าจะดีกว่าก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เข้ามาที่เนี่ยครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากเป็นอะไร เราอยากเป็นวิศวะใช่ไหมอ่าทีนี้ของไฟฟ้าอะครับเราโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเรื่อง electrical engineer เนาะเราได้รู้เกี่ยวกับเรื่อง basic circuit ในปีหนึ่งแล้วก็เราได้ทำ lab ด้วย เราได้จับอุปกรณ์ของจริง มันเหมือนเป็น compulsory อะครับอ่ามันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าหาได้ค่อนข้างยากเลยนะ กับอุปกรณ์ที่มันแบบ rare ๆแบบเนี้ยถ้าเกิดเทียบกับที่ KOSEN นะฮะ ครับผม
การเรียนของ KOSEN เนี่ยจะเป็นการเรียนที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าการนั่งจดและการบรรยายทำให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจและสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ได้ตลอด ดังนั้นในการเรียนของเราเนี่ยจะมีรูปแบบทั้งการ Presentation การทำงานกลุ่ม หรือแม้แต่การเล่นที่นำมาประกอบกับการเรียนได้ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ครับรูบิกหรือเกมคณิตศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ได้เหมือนกัน หรือการ Presentation ในวิชาต่างๆ อาจารย์เนี่ยจะให้เราเนี่ยครับออกแบบการ present ยังไงก็ได้ เพื่อที่ให้เกิดความสร้างสรรค์ในการ present นั้นๆ เกิดเป็นความโดดเด่นของแต่ละคนสไตล์ของแต่ละคนนั้นออกมาให้ทุกคนได้เห็นกัน ถัดมาคือการทำงานกลุ่มครับที่นี่จะมีการทำงานกลุ่มที่แบบเวียนไปตลอดคน ไม่มีการทำกลุ่มที่มันซ้ำกันเหมือนเดิมตลอด ดังนั้นการทำงานกลุ่มที่นี่ทุกคนจะรู้จักกัน มีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน และการเรียนการสอนภาษาที่เราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับก็คือภาษาญี่ปุ่นรองลงมาก็เป็นภาษาอังกฤษ และภาษาไทยก็ยังคงใช้อยู่ในระหว่างเพื่อน หรือระหว่างอาจารย์ที่เป็นคนไทยด้วยกันเอง
ก็คือการใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้นะคะก็คือนักศึกษาจะพักอยู่ในหอพักค่ะของสถาบัน แล้วก็ใกล้ๆหอพักก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกเซเว่นพวกโรงอาหาร แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ แล้วก็ทุกเช้าเราก็จะเดินไปโรงเรียนได้เลยค่ะ เดินเท้าไปได้เลย ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็เราไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าที่ในมหาลัยเราจะมีสกายวอล์กไว้เดินข้ามระหว่างตึกเรียนแต่ละที่ค่ะ พอมาถึงที่ตึกเรียนนะคะ วันหนึ่งเราก็จะเรียนกันประมาณ เจ็ดถึงแปด คาบค่ะ แต่ว่าหนึ่งวิชาเนี่ยเราจะใช้เวลากันประมาณ สอง คาบ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราก็จะเรียนกันประมาณ สี่ คาบค่ะ ช่วงพักกลางวันนะคะ ก็คือเราสามารถทานข้าวที่ข้างล่างตึกเรียนของเราก็ได้ หรือว่าจะไปทานข้าวที่โรงอาหารคณะอื่นก็ได้ค่ะ ถึงช่วงเย็นนะคะ เราก็จะต้องกลับหอให้ทันภายในเวลาสามทุ่มค่ะ เราจะมีเช็คชื่อก่อนจะเข้าหอก็คือประมาณสองทุ่มครึ่ง อาจารย์ก็จะเช็คว่าเราอยู่ในหอหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลาเข้าหอเราสามารถไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะ อย่างเช่นไปเล่นกีฬาก็ได้ หรือว่าจะไปเดินย่านร้านอาหารใกล้ๆก็ได้ค่ะ แล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนของที่นี่นะคะ หนูรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะค่อนข้างมีเนื้อหาที่เข้มข้นค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่หลายวิชาจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ตึงเครียดเกินไปค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะคอยชวนเราคุยไม่ให้เราเครียดเงี้ยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าที่นี่เราสนิทกับอาจารย์นะคะ นักเรียนจะสนิทกับอาจารย์ แล้วก็เวลาเรามีคำถามอะไรเราก็จะไม่ค่อยเขินอายเวลาที่จะต้องถามค่ะ เราก็ยกมือถามได้เลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่หนูรู้สึกว่าที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นก็คือในหนึ่งวิชาเรามักจะมีอาจารย์หลายคนค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาตรงไหนเราสามารถสอบถามอาจารย์หลายๆคนได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงนักเรียนแต่ละคนก็จะทั่วถึงค่ะ แล้วก็เราที่นี่นะคะเราจะเน้นเรียนกันแบบคิดวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็เราจะมีงานกลุ่มมีการทำงานร่วมกับเพื่อนค่ะ นอกจากนี้ก็คือมีเรียนรวมกันสองห้องระหว่างหนึ่งสาขาค่ะ สมมุติว่าเราเป็นสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เรามีห้องหนึ่งกับห้องสองเราก็จะได้เรียนรวมกันด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันฝึกการทำงานเป็นทีมแบบนี้ค่ะ เราก็จะสนิทกับเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีอะไรเรามีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็จะคอยช่วยเหลือเราตลอดค่ะ แต่รวมแล้วก็คือบรรยากาศในการเรียนที่นี่มีความสุขค่ะ ผ่อนคลายแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
ที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่นหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเมื่อตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ผมว่าเป็นการเปิดมุมมองทางความคิดเกี่ยวกับคนญี่ปุ่น แล้วก็การใช้ชีวิตในญี่ปุ่น รวมถึงเป็นโอกาสที่ดีในการใช้ภาษาญี่ปุ่นที่เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่ง ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าเวลามันสั้นจนอยากต่อเวลาเลยครับ การแข่งขัน competition ใช่ไหมครับ ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งก็มี ดับเบิลยู อาร์ จี ใช่ไหม ตอนนั้นมีพวกที่ผมเห็นเพื่อนๆลง แล้วก็ผมลงก็คือเขียนโปรแกรม แล้วก็มีโปรเจกต์โครงงานวิทย์อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเท่าที่ผมกับเพื่อนลงก็คือไปถามอาจารย์เพิ่มว่าแบบว่าเหมือนเราเจอรายการเนี้ยครับ แล้วก็ลงว่าเราอยากจะแข่งอันนี้นะ แล้วก็ไปปรึกษาอาจารย์ อาจารย์เขาก็ support ว่าแบบว่าเออเราต้องสมัครอย่างนี้นะ ทางโรงเรียนมีทุนมีงบอะไรให้บ้างอะไรเงี้ยครับ เรื่อง internship ก็เท่าที่ผมรู้ตอนนี้ครับ คือเป็นการฝึกงานตอนระหว่างช่วงปีสี่ขึ้นปีห้าที่บริษัทญี่ปุ่นในไทย แล้วก็พอเราฝึกงานเสร็จปุ๊บ เราก็เอาความสนใจหรือว่าสิ่งที่เราตกลงกับบริษัทมาทำเป็นโปรเจกต์จบครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ก็ยังเหลือนะยังเหลือยังไม่จบนะครับ ก็จะมาให้พวกเรานะครับได้เจอว่าทางอาจารย์นะครับทั้งอาจารย์ไทยอาจารย์ญี่ปุ่นนะครับตลอดจนนะครับพี่ๆเรานะครับนักศึกษา KOSEN สจลจะมาเชิญชวนนะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ยที่มั่นใจแล้วนะครับว่าอยากจะสมัครนะรอบที่สองของ KOSEN สจลของเราเป็นยังไงกันบ้าง มีสไตล์การโน้มน้าวพวกเรายังไง ลองชมได้เลยนะครับ
So, how do you feel about my message? And all of you in front of me is already at the entrance of KOSEN K M I T L. You can knock the door and you can come in, right? We teachers, staffs, and all of your senior students are welcome, all of you, each of you. Let's meet all of you next May. We are looking forward to seeing all of you again.
Yeah, our Japanese teachers the support to this KOSEN. Then uh, you have a chance going to Japan and uh, one month training in uh, fourth grade. And also uh, we have so many exchange activities with Japanese KOSEN students. This is uh, very uh, uniqueness of our school. Please welcome to join us.
ก็สำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ ก็ KOSEN ที่นี่ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่รู้ตัวเร็วว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นวิศวกรนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางคณะอาจารย์แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เนี่ยค่ะก็มีความเป็นกันเองอบอุ่นให้การดูแลเหมือนครอบครัวเลยค่ะ ก็อยากจะยินดีต้อนรับน้องๆล่วงหน้านะคะ เข้าสู่ครอบครัว KOSEN ของเราค่ะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับน้องๆนะครับที่มีความชอบทางด้านวิศวะนะครับหรือจะมีความชอบทางด้านคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับให้มาสมัครสอบเข้ากับสถาบันของเรามากๆนอกจากว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะเข้มข้นแล้วนะครับการใกล้ชิดกันระหว่างตัวนักศึกษาและอาจารย์เนี่ยก็มีมากเหมือนกัน นะครับน้องๆจะได้รับความรู้อย่างลึกซึ้งแน่นอนนะครับและที่สำคัญความเอาใจใส่นะครับจากคณาจารย์ของสถาบันเราก็มีให้เยอะเหมือนกัน นะครับ
ถ้าสมมุติน้องค้นพบตัวเองได้แล้วว่าตัวเองอ่ะชอบทางไหน อยากให้น้องลองเปิดใจกับ KOSEN ดู เพราะว่าเออมันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็แบบได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้เออโอกาสจากทางญี่ปุ่นเขาด้วย ก็สำหรับใครที่สนใจแล้วคนค้นพบตัวเองแล้ว ก็อยากให้มาจอยกันนะคะ มาเป็นครอบครัว KOSEN กันค่ะ
โอ้ก็สำหรับน้องๆที่ผ่าน เอ็ม วิท รอบหนึ่งมาแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเออพี่ก็ยินดีด้วยเพราะว่ามันก็ยากมากๆแหละสำหรับผมเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าเราอยากเป็นอะไรมาให้สุดเลย มันคุ้มค่ามัน worth มากๆเลยอะครับ
ครับผมในที่สุดนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับน้องๆนะครับที่ติดตามนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าค้นหาตัวเองเจอ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปในคลิปแล้วนะครับน้องๆได้เห็นแล้วล่ะว่าคนที่เจอตัวเองก่อน ก็สามารถเริ่มต้นได้ก่อน เรานะครับต้องการอย่างยิ่งนะครับน้องๆที่มีนะครับความกระตือรือร้นที่อยากจะ challenge ตัวเอง และมุ่งมั่นที่จะเป็นวิศวกรนะครับผลักดันอนาคตไปด้วยกัน แล้วเจอกันครับ KOSEN สจลรอบที่ สอง ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ